บทที่ 361 ในเวลานี้อูฉีเหมือนขาดสติไปแล้ว เย่เฉินปลูกฝังจิตสำนึกต่อความรู้สึกของเขาไว้ และทำให้เขาจำได้เพียงคำว่า อิ่มท้อง และคำว่าอิ่มท้องจะต้องเป็นขี้ของสิ่งมีชีวิตเท่านั้น เช่นขี้คนขี้หมาขี้ควายขี้จูนี่ไม่ใช่ ในเวลานี้เพื่อนร่วมชั้นทั้งสามถึงกับเข่าอ่อนและรีบเดินเข้าไปห้ามเขาไว้ แต่เขาเอาแต่นอนคลานอยู่บนพื้นและกินไปด้วย ด่าไปด้วยเหมือนหมาบ้าตัวหนึ่ง ครูประจำชั้นกับหมออีกหลายคนที่เดินผ่านมา เมื่อเห็นฉากนี้แม้แต่จิตแพทย์ยังต้องหวาดผวากับสิ่งที่เห็น พวกเขาเคยเห็นผู้ป่วยทางจิตในหลายๆรูปแบบแต่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเคยเห็น นี่มันจะโหดร้ายเกินไปไหมเพ่ จากนั้นหมอหลายๆคนรีบเข้าไปดึงตัวเขาออกจากกองขี้หมา และมัดเขาไว้บนเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลโรคจิต ซึ่งในตอนนี้ทั้งมหาวิทยาลัยการเงินและเศรษฐศาสตร์จินหลิงต่างก็พากันเผยแพร่คลิปวิดีโอนี้อย่างกระหน่ำซัมเมอร์เซล หลายๆคนที่เห็นคลิปนี้ต่างก็คลื่นไส้จนอาเจียนออกมา แต่พวกเขายังคงฝืนดูคลิปอันน่าเกลียดของอูฉีจนจบ ซึ่งอาจจะเป็นข้อดีของบางคนที่ต้องการลดน้ำหนัก เพราะดูแล้วจะแดกข้าวไม่ลงทันที และเมื่อได้เห็นจุดจบของอูฉีทุกคนต่างก็ปรบมืออย่างน่าตื่นเต้น เพราะหลายคนรู้ดีว่าอูฉีเป็นคนจำพวกโรคจิตอย่างบ้าคลั่ง เขาชอบบีบบังคับให้ผู้หญิงทำร้ายตัวเองถึงขั้นฆ่าตัวตายเพื่อตอบสนองจิตอันผิดเพี้ยนของเขา หลายคนที่มีความยุติธรรมต่างก็พากันสมน้ำหน้าเขา ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครกล้าต่อกรกับเขาได้ ดังนั้นอูฉีจึงไม่เคยชดใช้กับการกระทำของตัวเองเลย แต่อูฉีที่ชอบทำร้ายผู้อื่นกลับกลายเป็นโรคจิตขั้นรุนแรงแบบนี้ จึงปฏิเสธไม่ได้ที่จะถูกผู้อื่นเกลียดชัง ในขณะนี้เครื่องบินส่วนตัวของตระกูลอูได้ลงจอดที่สนามบินจินหลิง ระยะทางจากเมืองซูหางไปเมืองจินหลิงนั้นไม่ไกลมากนัก หากเดินทางโดยรถไฟฟ้าความเร็วสูงจะใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ดังนั้นระหว่างสองเมืองนี้ไม่มีเที่ยวบินในการเดินทาง เครื่องบินส่วนตัวของตระกูลอูใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงในการบินมาที่นี่ จากนั้นอูตงไห่พาอูซินพี่ชายของอูฉีและหมอที่มีชื่อเสียงอีกหลายคนลงจากเครื่องอย่างรวดเร็ว ที่ด้านข้างของเครื่องบินมีรถโรลส์รอยจอดรออยู่ก่อนหน้านี้แล้ว พวกเขาทั้งหมดแบ่งกันขึ้นรถ3 คันแล้วตรงไปที่โรงพยาบาลโรคจิตชิงซานทันที โรงพยาบาลโรคจิตชิงซานอยู่ไม่ไกลจากสนามบินมากนัก ดังนั้นพวกเขาจึงไปถึงโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว ในขณะที่พวกเขาเดินทางไปถึงโรงพยาบาล อูฉีถูกมัดติดอยู่บนเตียงผู้ป่วย เขาพยายามดิ้นรนอย่างสุดแรงเพื่อหลุดออกจากการถูกมัดและปากของเขาถูกยัดด้วยผ้าขนหนูเพราะเขาพยายามกัดลิ้นตัวเองเพื่อฆ่าตัวตาย ดังนั้นหมอจึงต้องอุดปากเขาไว้ อูฉีในขณะนี้ไม่ต่างอะไรกับโรคพิษสุนัขบ้า อาการของเขาคลุ้มคลั่งอย่างหยุดไม่อยู่ เมื่ออูตงไห่เห็นลูกชายอยู่ในสภาพนี้ เขาก็รู้สึกเจ็บปวดใจและพูดกับลูกว่าเสี่ยวฉีพ่อมาหาแล้ว อูฉีจำพ่อของตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ ตอนนี้เขาแค่ต้องการอิ่มท้องเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงพยายามดิ้นรนด้วยสุดแรง ทั้งแขนและขาที่เสียดสีกับสายรัดทำให้เกิดเป็นแผลจนกระทั่งมีเลือดไหลออกมา อูตงไห่รีบพูดกับหมอผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวชที่เขาพามา ช่วยดูให้ผมทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น หมอรีบพยักหน้าตอบ ผมขอฉีดยากล่อมประสาทให้คุณชายรองก่อนนะครับ หลังพูดจบหมอก็รีบนำเข็มฉีดยาออกมาจากตู้ยาแล้วฉีดให้กับอูฉีโดยไม่ลังเล แต่หลังจากฉีดยาเข้าไปแล้วอูฉีก็ยังไม่มีความรู้สึกใดๆเขายังคงดิ้นรนด้วยสุดกำลังและพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เพราะปากของเขาถูกยัดด้วยผ้า จึงฟังคำพูดของเขาไม่ค่อยชัดเจน เมื่ออูตงไห่เห็นสถานการณ์นี้เขาก็รีบถามหมอ หมายความว่าไง หมอผู้เชี่ยวชาญคนนั้นถึงกับทำตัวไม่ถูก ท่านประธานอูครับอย่าว่าแต่คนเลยครับต่อให้เป็นควายถ้าถูกฉีดยาตัวนี้เข้าไปมันก็ต้องสลบทันทีเลยนะครับ แต่นี่คุณชายรองกลับไม่มีท่าทีตอบสนองใดๆเลย แม่ง ทนยิ่งกว่าควายซะอีก บทที่ 362 เอามันให้อยู่ อูตงไห่โพล่งออกมา คุณไม่ต้องพูดมากก็เห็นอยู่ว่าลูกผมไม่มีปฏิกิริยาใดๆ แต่ตอนนี้ที่ผมอยากรู้คือต้องทำยังไงต่อ หมอครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดต่อ ผมคิดว่าต้องเพิ่มขนาดยาหน่อยครับ ไม่ว่าจะยังไงต้องทำให้คุณชายรองสงบสติให้ได้ก่อน อูตงไห่พยักหน้าตอบ แล้วรออะไรอยู่ ผู้เชี่ยวชาญตอบว่า ประธานอูครับ ถ้าใช้ยาระงับประสาทมากเกินไปอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้นะครับ ดังนั้น อูตงไห่โพล่งออกมา ตอนนี้เขากำลังทำร้ายร่างกายตัวเองอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้เขาสงบสติโดยเร็วที่สุด ครับ ผู้เชี่ยวชาญพยักหน้าตอบแล้วรีบเพิ่มขนาดยาทันที เป็นอีกหนึ่งเข็มที่ฉีดเข้าไปแต่อูฉีก็ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย มันแปลกจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญพูดต่อ ฤทธิ์ยากล่อมประสาทนี้รุนแรงมาก ด้วยสองเข็มนี้แม้จะเป็นช้างก็ต้องล้มทั้งยืนอย่างแน่นอน แต่นี่คุณชายกลับไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆ มันไม่สมเหตุสมผลเลย แม่งทนยิ่งกว่าช้างซะอีก ในเวลานี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจพูดขึ้นว่า แย่แล้วครับร่างกายของคุณชายกำลังสั่นหัวใจคงต้องเต้นเร็วผิดปกติแน่เลยครับ หลังจากนั้นเขาก็หยิบเครื่องตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบพกพาออกมาทันที เมื่อทำการทดสอบก็พบว่าอัตราการเต้นของหัวใจของอูฉีสูงถึง 180 ครั้งต่อนาทีแล้วโอโอพระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่มันดัชนีการเต้นของหัวใจหลังจากการออกกำลังกายแบบหายใจไม่ทันประมาณว่าขาดออกซิเจนเลยนะ ถ้าหากยังเป็นแบบนี้อีกคุณชายจะเสี่ยงต่อหัวใจวายเลยนะครับ อูตงไห่รีบถาม มันเสี่ยงมากไหม แพทย์โรคหัวใจตอบว่า ถ้าหัวใจวายกล้ามเนื้อหัวใจอาจจะแข็งจนหัวใจล้มเหลว ซึ่งมันจะอันตรายถึงแก่ชีวิตเลยนะครับ อูตงไห่ถามอย่างตื่นตระหนก แล้วต้องทำยังไง แพทย์โรคหัวใจตอบว่า ต้องสงบสติอารมณ์ของคุณชายให้ได้ก่อนครับ ไม่เช่นนั้นหัวใจจะทนรับไม่ไหว จิตแพทย์ด้านข้างพูดขึ้น แต่เราทำไม่ได้นี่เราฉีดยากล่อมประสาทไป2 เข็มแล้วนะครับ แต่คุณชายรองไม่มีท่าทีที่จะสงบเลย อูฉีในเวลานี้ยังคงดิ้นรนด้วยสุดแรงเกิด และอัตราการเต้นของหัวใจก็เร็วขึ้นเรื่อยๆอย่างไม่หยุด แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจวิตกกังวลและพูดโพล่งออกมาว่า ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าอัตราการเต้นของหัวใจยังคงสูงขึ้นต่อเนื่องแบบนี้ มันอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ อูตงไห่รีบถามเพื่อนร่วมชั้นของอูฉีที่ยืนหวาดกลัวอยู่ด้านข้าง คืนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ มีใครพอจะทำให้เขาสงบสติลงได้บ้าง ทั้งสามต่างมองหน้ากันจากนั้นก็มีหนึ่งในสามคนนั้นรวบรวมความกล้าแล้วตอบคำถามเขา สวัสดีครับคุณอาคืนนี้อูฉีกลับถึงห้องก็เริ่มกินขี้เลยครับ เวลาที่เขาจะกินไม่มีใครห้ามเขาไว้ได้จริงๆนะครับ จนกว่าเขาจะกินเสร็จถึงมีสติได้ เขาเป็นแบบนี้ 2-3 รอบเลยครับ อูตงไห่ถามด้วยสีหน้าเย็นชา หมายความว่าเขาต้องกินไอ้นั่นถึงจะสงบสติอารมณ์ได้อย่างนั้นหรือ ใช่ครับ ทุกคนพยักหน้าตอบ อูซินที่ยืนอยู่ด้านข้างอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นว่า คุณพ่อครับหรือว่ามีคนกำลังจงใจแก้แค้นเสี่ยวฉีอยู่ครับ เพราะใน2 ปีที่เสี่ยวฉีเข้าเรียนในมหาลัย เขาเคยฟันแล้วทิ้งเด็กสาวจากครอบครัวธรรมดา2 คนและดูเหมือนว่าทั้งสองจะเสียชีวิตไปแล้วด้วยนะครับ อูตงไห่ตอบอย่างเฉยเมย แกพูดเองไม่ใช่เหรอว่าเด็กผู้หญิงจากครอบครัวธรรมดาเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตไปแล้ว พวกเขาก็ไม่มีปัญญาทำอะไรเราได้หรอก อีกอย่างพ่อคิดว่ามันเกิดจากสาเหตุอื่นมากกว่า ในเวลานี้ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจพูดขึ้นด้วยความกังวลอีกครั้ง ประธานอูครับอัตราการเต้นของหัวใจของนายน้อยเกิน 220 ครั้งต่อนาทีแล้วนะครับ ถ้าหากไม่รีบทำอะไรสักอย่างเขาต้องแย่แน่เลยครับ อูตงไห่กัดฟันแล้วพูดอย่างชัดเจน ให้แม่งไปแดกก่อนสัตว์ อูซินพี่ชายของอูฉีรีบพูดโพล่งออกมา พ่อครับเราคงไม่ได้จะพาน้องไปกินขี้ที่ส้วมใช่ไหมครับ เพราะนั่นมันน่าขี้เดียดยะแหยงจะอ้วกเกินไปแล้ว อูตงไห่พูดอย่างเย็นชา ตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว รักษาชีวิตเขาเป็นเรื่องสำคัญที่สุด แดกก่อน ที่เหลือค่อยว่ากัน ระยำเอ้ย บทที่ 363 คืนวันนี้ถูกกำหนดให้เป็นค่ำคืนแห่งความวุ่นวาย อูฉีทำให้ทุกคนได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด และอีกฟากหนึ่งเซียวอี้เซียนกับเว่ยฉางหมิงกลับไปที่ตระกูลเว่ยพร้อมกับโสมม่วง3ต้นที่มีอายุ100 ปี เซียวอี้เซียนทั้งรู้สึกเสียดายและรู้สึกโชคดีที่ไม่สามารถชนะการประมูลโสมม่วง300 ปีได้ สิ่งที่เขาเสียดายก็คือโสมม่วงนั้นไม่มีทางเทียบได้กับโสมม่วง300 ปีได้ และสิ่งที่เขารู้สึกโชคดีก็คือเขาสามารถประหยัดเงินได้มากกว่า90 ล้านหยวน โสมม่วง3ต้นนั้นเว่ยฉางหมิงเป็นคนพาเขาไปซื้อกับเพื่อน ซึ่งใช้เงินทั้งหมดเพียงแค่3ล้านหยวนในขณะที่เย่เฉินใช้เงินไปกว่า100ล้านหยวนกับโสมม่วง300ปี เมื่อเปรียบเทียบแล้วเขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาทันที เขาในขณะนี้หวังแค่ว่าสูตรยาที่ตระกูลเว่ยปรุงแต่งจะสามารถรักษาเขาได้ เนื่องจากยาตัวนี้เป็นความหวังในอนาคตของตระกูลเว่ย ดังนั้นลูกๆของตระกูลเว่ยทั้งหมดก็มาถึงที่ แม้แต่เว่ยหยงเจิ้งหัวหน้าครอบครัวของตระกูลเว่ยก็แบกร่างกายที่อ่อนแอมาดูสถานการณ์ถึงที่ด้วยเช่นกัน เว่ยหยงเจิ้งในปีนี้มีอายุมากกว่า60ปีแล้ว เขาสวมชุดสูทจีน ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นและเส้นผมสีขาวทั่วศีรษะ เดินเข้ามาอย่างโซเซและไม่สามารถยืดเอวให้ตรงได้ ซึ่งมองแวบแรกก็สามารถดูออกว่าเขาใช้ร่างกายในวัยหนุ่มกับสาวๆ อย่างฟุ่มเฟือยมากเกินไปจนนำไปสู่ความอ่อนแอในวัยชรา ศาสตราจารย์เคอหัวหน้าเภสัชกรของตระกูลเว่ยในขณะนี้กำลังให้คำแนะนำกับผู้ช่วยของเขาในห้องรับแขกของบ้านตระกูลเว่ย พวกเขาติดตั้งเครื่องไมโครรีแอคเตอร์เครื่องกลั่นและเครื่องหมุนเวียนเพื่อเตรียมปรับใช้ตามสูตรยาใหม่ แม้จะไม่มีโสมม่วง300ปีแต่ศาสตราจารย์เคอก็ตัดสินใจที่จะลองใช้โสมม่วง100ปี เพราะถ้าต้องใช้โสมม่วงอายุ300ปีจริงๆอนาคตยาตัวนี้ต้องผลิตยากอย่างแน่นอน เพราะท้ายที่สุดแล้วยานี้จะมีราคาที่สูงลิ่วและยากที่จะได้ครอบครอง ดังนั้นถ้าหากทำการพิสูจน์ได้ว่าโสมม่วง100ปีหรือเกรดต่ำกว่านั้นสามารถใช้การได้จริงๆการผลิตก็จะไม่ใช่ปัญหา และในขณะเดียวกันก็สามารถลดต้นทุนได้มากมายอีกด้วย ทุกคนในตระกูลเว่ยรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะถ้าหากสามารถวิจัยยาตัวนี้ได้สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพตามที่คาดหวังไว้ ตระกูลเว่ยก็จะมียาตัวใหม่ที่มีคุณภาพมากกว่าไวอากราของชาวตะวันตกและจะกลายเป็นบริษัทยาที่โด่งดังในระดับโลกได้อย่างแน่นอน ไวอากราเป็นส่วนผสมทางเคมีที่เรียกว่าซินเดนาฟิล มีผลในการเพิ่มสมรรถภาพทางเพศของเพศชาย ผู้ถือครองยาตัวนี้คือบริษัทรุ่ยฮุย ซึ่งเป็นบริษัทยาชื่อดังในสหรัฐอเมริกา ยาตัวนี้ทำให้บริษัทรุ่ยฮุยมีมูลค่าในตลาดเพิ่มขึ้นเป็นหลายหมื่นล้านดอลลาร์ กล่าวอีกนัยหนึ่งหลังจากยาตัวนี้ถูกวางขายในตลาดโลกก็สร้างรายได้ให้กับบริษัทรุ่ยฮุยมากกว่าหลายแสนหยวนเลยทีเดียว ที่สำคัญถ้าสูตรยาของตระกูลเว่ยสำเร็จยาตัวไม่เพียงแต่สามารถเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้กับเพศชายเท่านั้น มันยังสามารถบำรุงสุขภาพร่างกายให้กับเพศชายได้อีกด้วย ดังนั้นผลลัพธ์จะดีกว่าไวอากราอย่างแน่นอน ถึงเวลานั้นถ้ายาถูกจำหน่ายไปทั่วโลกแล้วจะสร้างกำไรมหาศาลมากเพียงใด เซียวอี้เซียนไม่รู้ว่ายาตัวนี้จะสามารถสร้างกำไรได้มากเท่าไรถ้าหากมันสำเร็จ แต่เขาคิดเพียงว่าถ้ายาตัวนี้สามารถรักษาเขาได้ เขาจะหาสาวๆมาสนองความต้องการของเขาให้อิ่มหอนำสำราญไปเลย เพราะช่วงที่ผ่านมาเขาอดอยากจนแทบตาย เขามองไปที่ศาสตราจารย์เคออย่างประหม่า ศาสตราจารย์เคอซึ่งกำลังชั่งน้ำหนักยาอันล้ำค่าอย่างระมัดระวัง เขาแยกส่วนผสมทีละอย่างจากนั้นใส่ลงไปในเครื่องหมุนเวียนตามลำดับ ศาสตราจารย์เคอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์เชิงบูรณาการที่มีประสิทธิภาพในประเทศจีน แพทย์แผนจีนใช้วิธีต้มจึงทำให้การใช้วัตถุดิบในการปรุงยาค่อนข้างสิ้นเปลืองและความบริสุทธิ์จะน้อยกว่า ดังนั้นถ้าใช้เครื่องปฏิกรณ์สำหรับการเตรียมยาของชาวตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมุนเวียนและอุปกรณ์อื่นๆ มันจะทำให้มีประสิทธิภาพในการคัดแยกส่วนผสมของสมุนไพรจีนและจะทำให้บริสุทธิ์กว่าอย่างแน่นอน เมื่อเว่ยหยงเจิ้งเห็นสีหน้าของเซียวอี้เซียนเริ่มประหม่าเขาก็ยิ้มพูดกับเซียวอี้เซียน ประธานเซียวครับนี่เป็นความลับสุดยอดในการปรุงแต่งยาของตระกูลเว่ยของเรานะครับ เรามีการปรับปรุงสูตรใหม่ จากการคำนวณของศาสตราจารย์เคอเราได้ขจัดผลข้างเคียงทั้งหมดไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ มันจะกลายเป็นยาวิเศษและผมก็มั่นใจว่าหลังจากท่านได้ลองใช้มันท่านต้องหายดีอย่างแน่นอนครับ เมื่อเซียวอี้เซียนได้ยินเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะพูดอย่างตื่นเต้น เยี่ยมมากผมก็หวังว่ายาตัวนี้จะไม่ทำให้ผมผิดหวัง เว่ยหยงเจิ้งรีบตบหน้าอกของเขาแล้วพูดต่อ ประธานเซียววางใจเถอะครับ ยาตัวนี้สามารถรักษาอาการของคุณให้หายได้อย่างแน่นอน ก่อนที่จะมีการปรับปรุงสูตรนี้ผมเดินทางไปทั่วทุกมุมโลกและอาศัยยาวิเศษตัวนี้เผชิญกับสาวๆนับสิบคนมานัดต่อนัดแล้วครับ บทที่ 364 เซียวอี้เซียนถูกเขาเป่าหูจนรู้สึกน่าทึ่ง มันวิเศษขนาดนี้เลยเหรอ เว่ยหยงเจิ้งตอบอย่างจริงจัง ประธานเซียวครับยาวิเศษของตระกูลเว่ยนั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าไวอากราอย่างน้อย3เท่าเลยนะครับ และถ้าหากปรับปรุงสูตรใหม่เสร็จคงมีประสิทธิภาพมากกว่าไวอากราถึง10เท่าเลยล่ะ เซียวอี้เซียนรู้สึกตื่นเต้นทันที ถ้ามียามหัศจรรย์แบบนี้อาการเสื่อมของร่างกายเขามีสิทธิ์หายขาดได้อีกครั้งแน่เลย ขณะนี้เว่ยฉางหมิงถามด้วยความสงสัย พ่อครับถ้าเราสามารถผลิตยาตัวนี้เป็นจำนวนมาก เราก็จะส่งออกและเอาชนะไวอากราได้เลยสิครับ เว่ยหยงเจิ้งโบกมือตอบ แน่นอนสิเมื่อเราสามารถผลิตจำนวนมากผู้ชายทั้งโลกก็จะใช้ยาวิเศษของตระกูลเว่ย ถึงตอนนั้นไม่จำเป็นต้องมียาที่เรียกว่าไวอากราอีกต่อไป จะมียาวิเศษสำหรับผู้ชายเพียงตัวเดียวในตลาด นั่นก็คือยาวิเศษของตระกูลเว่ยของเรา หลังพูดจบเว่ยหยงเจิ้งก็หันไปพูดกับเซียวอี้เซียนอีกครั้ง ไม่ทราบว่าท่านประธานเซียวสนใจร่วมลงทุนกับโรงงานผลิตของตระกูลเว่ยไหมครับ ถ้าท่านประธานสนใจท่านก็แค่ลงทุน 2-3 พันล้าน แต่ภายใน1 ปีท่านจะได้กำไรนับหมื่นล้านเลยนะครับ เซียวอี้เซียนรู้สึกสนใจเพราะนักธุรกิจย่อมให้ความสำคัญต่อผลกำไรอยู่แล้ว แม้แต่เขาเองก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้ายาของตระกูลเว่ยวิเศษตามที่พูด เชื่อว่าจะร้างกำไรได้มหาศาลอย่างแน่นอน ดังนั้นเซียวอี้เซียนจึงยิ้มพูด ถ้าผลของยาดีอย่างที่พูดเงินลงทุนเพียงหลักพันล้านไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมอยู่แล้ว แต่คงต้องดูฤทธิ์ของยาก่อน เว่ยหยงเจิ้งรอคำพูดนี้มานานแล้ว จากนั้นเขาหัวเราะดังๆแล้วรีบพูดต่อ ประธานเซลครับยาล็อตแรกเราจะให้ท่านลองก่อนเลยครับ ถ้าท่านคิดว่าดีเราค่อยมาคุยเรื่องการลงทุนอีกทีก็ได้ครับ แต่ถึงอย่างนั้นเว่ยหยงเจิ้งก็ยังไม่รู้ว่าอาการของเซียวอี้เซียนนั้นร้ายแรงมากแค่ไหน ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่า ยาวิเศษของตระกูลเว่ยจะผ่านการปรับปรุงใหม่อีกครั้ง แต่มันจะได้ผลจริงหรือจะมีผลข้างเคียงใดๆซึ่งตอนนี้ก็ยังให้คำตอบไม่ได้ แต่เซียวอี้เซียนในขณะนี้คิดเพียงความสุขที่เขาจะได้รับ ไม่มีทางจะคำนึงถึงผลร้ายที่จะตามมาถ้าหากยาล้มเหลว เขารู้สึกปากแห้งและอดไม่ได้ที่จะใช้ยาวิเศษของตระกูลเว่ยทันที ในตอนนี้ศาสตราจารย์เคยได้ปรุงยาวิเศษเสร็จแล้ว ภายใต้การทำงานของเครื่องหมุนเหวี่ยง ส่วนผสมของยาทั้งหมดจะถูกแยกออกจากกัน และในที่สุดก็ได้ซุปยาสีม่วงเข้มที่บริสุทธิ์แล้ว ประธานเว่ยครับยาใช้ได้แล้วครับ ศาสตราจารย์เคยยกซุปยามาวางไว้ตรงหน้าทุกคน กลิ่นยาจางๆระเหยขึ้นในอากาศทำให้คนรู้สึกปากแห้งและร้อนไปทั้งตัวเมื่อได้กลิ่น ดูเหมือนว่ายาตัวนี้จะแรงจริงๆ เว่ยหยงเจิ้งยิ้มพูดกับเซียวอี้เซียน ประธานเซียวครับถ้วยนี้ของท่านครับ เซียวอี้เซียนแทบจะทนไม่ไหวแล้ว เขามองไปที่ซุปยาด้วยดวงตาที่ร้อนแรงและอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายตัวเอง ทุกวันนี้มันยากเกินกว่าจะทนกับความเจ็บปวดของการมีชีวิตอยู่เหมือนขันทีคนหนึ่ง ไม่เพียงแต่ความเจ็บปวดทางร่างกายเท่านั้น ความเศร้าโศกภายในก็ทำให้เซียวอี้เซียนรู้สึกทรมานอย่างที่สุด โชคดีที่ฟ้าประทานยาวิเศษของตระกูลเว่ยมาให้เขา ดูเหมือนว่าวันนี้เขาจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งแล้ว บทที่ 365 เซียวอี้เซียนยกชามซุปยาสีม่วงขึ้นมาอย่างตื่นเต้น จากนั้นดื่มจนหมดถ้วยในทันที ทุกคนเฝ้าดูเขาอย่างไม่คลาดสายตา แม้แต่เซียวเวยเวยก็เช่นกัน ความจริงแล้วเซียวเวยเวยก็หวังที่จะกลับไปอยู่กับเซียวอี้เซียนอีกครั้ง เพราะเฉียนเฉิงกรุ๊ปของเซียวอี้เซียนนั้นมีโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่า อีกอย่างเซียวอี้เซียนยอมให้เธอใช้เงินมากกว่าใคร อย่างน้อยเธอก็ยังได้เงินค่าขนม5 ล้านจากเซียวอี้เซียน เพราะหลังจากที่เธออยู่กับเว่ยฉางหมิงนั้น เธอไม่เคยได้รับผลประโยชน์ใดๆเลย ถ้าเซียวอี้เซียนสามารถฟื้นคืนความเป็นชายได้ ไม่แน่เขาอาจจะพาเธอกลับไปจากเว่ยฉางหมิงก็เป็นไปได้ คนในตระกูลเว่ยก็สังเกตเซียวอี้เซียนอย่างไม่คลาดสายตาเหมือนกัน สามารถพูดได้ว่าเซียวอี้เซียนเป็นคนแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่นี้ ทุกคนต่างก็ให้ความหวังกับยาตัวนี้ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามคาดตระกูลเว่ยก็จะได้แจ้งเกิดสักที หลังจากที่เซียวอี้เซียนดื่มน้ำซุปเข้าไป เขาก็รู้สึกได้ทันทีว่ามีความร้อนไหลผ่านระหว่างไตทั้งสองของเขา และมันร้อนขึ้นเรื่อยๆ กระแสความร้อนนี้ยังคงสะสมอยู่ในช่องท้องส่วนล่าง แล้วบรรจบสู่อวัยวะ เซียวอี้เซียนรู้สึกว่าตัวเองจะฟื้นตัวอีกครั้งสิ่งนี้จึงทำให้เขารู้สึกปลาบปลื้มอย่างที่สุด เขาอดไม่ได้ที่จะพูดอย่างตื่นเต้น ยาวิเศษนี่คือยาวิเศษจริงๆ ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกร้อนและผมรู้สึกถึงสัญญาณที่ดีในการฟื้นตัวแล้ว เว่ยฉางหมิงที่ยืนอยู่ด้านข้างเมื่อได้ยินคำนี้ก็รีบพูดขึ้นมาว่า ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับท่านประธานเซียว เว่ยหยงเจิ้งก็รู้สึกตื่นเต้นและรีบลุกขึ้นแล้วยิ้มพูด ขอพรหลั่งไหลเข้ามาในตระกูลเว่ยของเรา นับจากวันนี้ ตระกูลเว่ยจะกลายเป็นบริษัทยาชั้นนำของโลกและจะยืนอยู่จุดสูงสุดของโลก จากนั้นเขาหันไปพูดกับศาสตราจารย์เคอต่อ เสี่ยวเคอลำบากคุณแล้วนะ รอให้ยาของเราได้จำหน่ายเข้าสู่ตลาดก่อน ผมจะซื้อวิลล่าให้คุณและให้รางวัลคุณเป็นเงินสดอีก50 ล้านหยวน ศาสตราจารย์เคอรีบโค้งคำนับอย่างตื่นเต้น ขอบคุณคุณท่านเว่ยครับ เซียวเวยเวยที่ยืนอยู่ด้านข้างเมื่อเห็นอาการของเซียวอี้เซียนเริ่มดีขึ้น เธอจึงกระซิบพูดอย่างเสน่หา ประธานเซียวคะเวยเวยก็ขอแสดงความยินดีด้วยคนนะคะ เมื่อพูดจบเธอก็ไม่พลาดที่จะส่งสายตาอันเย้ายวนให้กับเขา เซียวอี้เซียนรู้สึกหวั่นไหวกับน้ำเสียงของเธอ เมื่อคิดว่าเขาจะเรียกความเป็นชายกลับมาได้อีกครั้ง เขาจึงพูดตรงๆกับเว่ยฉางหมิง คุณเว่ยผมรู้ว่า2 วันนี้เว่ยเว่ยอยู่กับคุณมาตลอด แต่ตอนนี้ผมก็เกือบจะหายจากอาการป่วยแล้ว ผมคิดว่าผมอยากให้เว่ยเว่ยกลับไปช่วยลองฤทธิ์ยากับผมหน่อย ดังนั้นคืนนี้ผมจะขอพาเว่ยเว่ยกลับไปเลยได้ไหม เมื่อเว่ยฉางหมิงได้ยินเช่นนี้เขาก็รู้สึกไม่สบายใจอยู่บ้าง เพราะเขาก็เริ่มชอบเซียวเวยเวยแล้ว ผู้ชายทุกคนล้วนไม่อยากเสียคนที่เราชอบไปอย่างแน่นอน แต่เมื่อเขาคิดว่าเซียวอี้เซียนเป็นคนมอบเซียวเวยเวยให้กับเขาเอง และตอนนี้เขาต้องการผู้หญิงคนนี้ จึงไม่ผิดหรอกที่จะคืนเธอให้เขาชั่วคราว แต่เมื่อเขาคิดว่าเซียวอี้เซียนเป็นคนมอบเซียวเวยเวยให้กับเขาเอง และตอนนี้เขาต้องการผู้หญิงคนนี้ จึงไม่ผิดหรอกที่จะคืนเธอให้เขาไปชั่วคราว ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงตอบตกลง ในเมื่อประธานเซียวเอ่ยปากขอน้องชายคนนี้ก็ไม่มีทางปฏิเสธอย่างแน่นอนครับ เซียวอี้เซียนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและพูดกับเซียวเวยเวยทันที เวยเวยงั้นคืนนี้คุณกลับกับผมนะ เซียวเวยเวยก็รีบตอบ ได้ค่ะท่านประธานเซียวเราจะไปเดี๋ยวนี้เลยไหมคะ เกรงว่าท่านประธานเซียวจะรอไม่ไหวแล้ว เซียวอี้เซียนเหมือนนึกอะไรบางอย่างได้ เขาจึงรีบหันไปถามเว่ยหยงเจิ้ง จริงด้วยตอนนี้ผมรู้สึกร้อนมากต้องรอนานแค่ไหนถึงจะดีขึ้น